สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะกับขวัญ KMN Show <laughs> เอาพี่น้องจ้า เนาะจ้ะเนาะมาพ้อกันกับน้องขวัญมือนี้เนาะจ้ะเนาะกับพาพี่น้องมากินแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะกินแหลกแจกแซ่บ กับเมนูนี้เลยค่ะตำแตงจ้าตำแตงรสแซ่บซีดนะจ๊ะเนาะกับไข่เจียวนะจ๊ะเนาะมีขนมจีนด้วยนะคะแล้วก็มีโครงไก่สับนะจ๊ะเนาะแล้วก็ผักกินกับแก้มนะจ๊ะมีผักสลัดนะคะอ่ามะเขือม่วงนะคะมะเขือลายนะคะแล้วก็ถั่วพูนะจ๊ะพี่น้องจ้านะจ๊ะเนาะเอ้ย น้ำลายไหล <laughs> เอาพี่น้องจ๋าเบาๆหลายใหญ่ห่างมาสลับน้ำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เอาลงมือเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะเนาะเอา อุ้ยนะจ๊ะเนาะน้ำลายไหลค่ะพี่น้องจ๋า อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง ไข่เจียวค่ะพี่น้อง ไข่เจียวบานๆเนาะค่ะเนาะ ข้างนอกฝนตกค่ะพี่น้อง อืม เลยทำเมนูง่ายๆนะคะ อืม อืม แซ่บซีดมากค่ะ อืม อืม รสมากค่ะพี่น้อง กีจัดฟาดบึ้ม อืม อืมมันก็กรอบไปค่ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อากาศฝนตกๆจังสิเนาะพี่น้องค่ะ ไปไหนไม่ได้ ไม่มีอะไรเหมาะกับการเข้าครัวแล้วนะคะ <laughs> อืม เป็นขนมจีนนุ่มๆนะคะ อืม อืม ถั่วพูค่ะพี่น้อง อืม อืม ชอบ จัดเลยเด้อค่ะพี่น้องขันอยาก จัดแสบๆน้ำกันนะ <laughs> อืม อืม จับ แมนเลยค่ะพี่น้อง จัดส่วงๆน้ำกันเด้อ อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง จัดเลยนะคะ อย่ารอช้า อากาศดีมากค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงหน้าฝนเนาะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> อ้าวพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่ง ให้ช่องขวัญ KMN Show ด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ